โอเคครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Soul Land Reload วันนี้เราจะมาพูดถึงปี๋ปี่ตงกันนะ สืบเนื่องจากว่าผมเนี่ยไปเห็นในกลุ่มตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานเนาะมีการ spoil นะ ซึ่งใครที่อยากหลบ spoil เนี่ยผมแนะนำว่าเข้ากลุ่มนี้ โดน spoil แน่นอนครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นเมะเรื่องอื่นหรือว่าถังซานเนี่ย The Movie ต่างๆนานานะครับผมซีรีส์เนี่ยถ้าคุณเข้ามาในกลุ่มนี้โดน spoil แน่นอนครับผมถ้าใครอยากหลบ spoil เนี่ยแนะนำว่า อยู่ห่างๆกลุ่มนี้ไว้ดีกว่านะอันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้ดูถังซานมาประมาณสองเดือนสามเดือนแล้วผมดองไว้อยู่นะผม ยังไม่ได้เติม วี พี ไงกะว่าจะเติมแล้วก็ค่อยดูทีเดียวเลยเนาะโอเคผมไปเห็นในกลุ่มมานะครับปี๋ปี่ตงเนี่ยขึ้นเป็นเทพรากสดนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสวยงามมากนะคนแคปภาพมาก็มีคนเอาวิดีโอมาแชร์นะโหแบบ สวยงามจริงๆครับผมโอ้โหแบบ เป็นที่หนึ่งในดวงใจเลยอ่ะโหหลงๆแบบสู้ไม่ได้นะเออ ปี๋ปี่ตงนี่แบบครองหัวใจไปเลยนะครับผมเนาะก็ใครไม่ดู tier list เนี่ยก็ไปดู tier list ที่ผมจัดไว้ก่อนหน้านี้ได้นะโอเคเรามาดูในส่วนของตัวละครจากเกมนี้กันดีกว่านะครับว่าปี๋ปี่ตงเนี่ยเขามีกี่ร่างนะอ่ะ ก็จะมี ดับเบิล เอส บวกนะครับที่เป็นในส่วนของเทพร่างสดเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับแล้วก็เป็นคลาส S นะครับเป็นองค์สังฆราชเนาะอ่ะคลิปนี้หลักๆเลยก็จะเป็นองค์สังฆราชกับ การเป็นเทพนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาพูดถึงปี๋ปี่ตงด้วยนะถ้ามีข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ มาดูในส่วนขององค์สังฆราชปี๋ปี่ตงนะครับปี๋ปี่ตงเนี่ยเป็นวิญญาจารย์ที่แบบว่า มีวิญญาณยุทธคู่เนาะซึ่งน้อยคนนะครับที่จะมีวิญญาณยุทธคู่นะแต่ว่าถังซานเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมวิญญาณยุทธแรกของเขานะครับสำหรับปี๋ปี่ตงเนาะก็จะเป็นจักรพรรดิแมงมุมแห่งความตายนะครับแล้วก็ วิญญาณยุทธที่สองนะครับผมก็จะเป็นจักรพรรดิแมงมุมกลืนกินวิญญาณนะครับอันนี้ข้อมูลผมก็ไปหามาจากในกลุ่มตามอะไรนะครับผมเนาะ นางนะครับมีลูกสาวอยู่หนึ่งคนนะครับก็คือน้องนกนี่เองนะครับผมน้องนกหรือว่าเชียนเดนเซียนะครับผมนี่เลยน้องคนนี้ก็เป็นสวยมากเออสวยไม่ต่างจากแม่เขาเลยนะครับซึ่งน่าจะได้แม่มาค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ว่านะครับผมชีวิตของปี๋ปี่ตงเนี่ยช่างน่าเศร้าซะเหลือเกินนะครับถ้าใครเคยได้ดูผ่านๆมาเนาะก็จะรู้นะครับว่าปี๋ปี่ตงเนี่ยรักเสี่ยวกังมากๆนะครับผมเนาะแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับทำให้นางเนี่ยไม่ได้สมหวังกับในส่วนของเสี่ยวกังเนาะนางเนี่ยโดนนะครับผมพ่อของน้องนกเนี่ยขืนใจนะซึ่งพ่อของน้องนกเนี่ยก็เดิมทีแล้วเนี่ยเป็นอาจารย์ในส่วนของปี๋ปี่ตงเนาะก็ขืนใจนะครับแล้วก็ได้มีน้องนกเกิดขึ้นมานะครับผม ปี๋ปี่ตงเนี่ยไม่ค่อยชอบหรือว่ารักน้องนกมากเท่าที่ควรนะแต่จะไปเอ็นดูนะครับผมในส่วนของหน้าหน้ามากกว่านะครับผมนะ หน้าหน้าอยู่ไหนอะ <laughs> อย่าหาหน้าหน้าก่อนนะ ไปเอ็นดูในส่วนของหูเลน่ามากสักกว่านะครับผมเอาหาหน้าหน้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็หน้าหน้าเนี่ยก็คือเป็นลูกศิษย์ของปี๋ปี่ตงเนาะน่าจะเป็นผู้สืบทอดองค์สังฆราชต่อไปจากปี๋ปี่ตงด้วยนะครับผมสำหรับในส่วนของหน้าหน้าเนาะ ปี๋ปี่ตงเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีมือซ้ายมือขวาเนี่ยเป็น เจเบนแล้วก็มานาศูนย์เนาะแต่ว่าสองคนนี้ก็ได้ตุยไปแล้วครับทำให้เนี่ยเวลาการต่อสู้ต่างๆเนี่ยปี๋ปี่ตงเนี่ยจะเป็นคนแบกทีมซะมากกว่านะเออเหมือนกับเป็นตัวแบกนะถึงแม้จะมีในส่วนของ คนที่มาช่วยอ่ะ ไอ้พวกนั้นอ่ะ ผู้อาวุโสของสำนักวิญญาณยุทธอ่ะเออจำไม่ได้นะเขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละมาช่วยอ่ะที่มีลำดับอ่ะ มาช่วยของปี๋ปี่ตงก็ตามนะแต่ว่าคนพวกนั้นเนี่ยจะไม่ได้ขึ้นตรงต่อปี๋ปี่ตงเนาะส่วนมากเนี่ยจะไปขึ้นอยู่กับเชียนเนนเสียซะมากกว่านะแล้วก็ปี๋ปี่ตงเนี่ยอย่างที่ได้ดูในอนิเมะเนาะที่โดนลิฟอำนาจอ่ะเออผมก็ดูแบบถึงประมาณตอนนั้นน่ะ ที่ปี๋ปี่ตงโดนลิฟอำนาจเนาะแล้วก็ มาสู้กับเชียนเนนเสียเออในที่แบบเป็นการทดสอบเทพของเชียนเนนเสียนะผมดูแค่ตอนนั้นเลยนี่เลยก็ประมาณนั้นสำหรับในส่วนของ ปี๋ปี่ตงนะครับผมร่างไอ้นี่นะร่างแบบเป็นองค์สังฆราชเนาะ ต่อมานะครับผมเป็น Double S บวกนะครับร่างนี้ก็จะเป็นร่างเทพรากสดนะครับโหซึ่งแบบว่าสวยงามมากๆนะครับ ผมเนี่ยชอบร่างนี้มากกว่านะครับ <laughs> แบบว่ามันดูเซ็กซี่มากกว่าเนาะ เป็นโทนสีม่วงนะซึ่งผมชอบนะในอนิเมะก็เป็นโทนสีม่วงนะครับผมโหแล้วแบบ ชุดนี่แบบว่าสวยอ่ะเออโหผมชอบตอนที่ชุดออกศึกของปี๋ปี่ตงแล้วก็ ชุดเนี้ยผมก็ชอบนะที่แบบเป็นเทพเนาะก็จะถือเคียวนะครับนี่เลยเคียวแบบนี้เลยนะครับโห แต่ผมไม่รู้นะว่าสืบทอดเป็นเทพร่างสดเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะแบบไม่ยุ่งยากเท่ากับเทพสมุทรแล้วก็เทพทูตสวรรค์ของ หกปีกนะครับผมเหมือนกับว่าปี๋ปี่ตงเนี่ยจะเป็นเทพได้ง่ายกว่านะครับเท่าที่ผมไปอ่านดูของเขามานะครับผมพิมพ์มาเทพรากสดนะครับมันก็ขึ้นมานะหรือว่าพิมพ์ปี๋ปี่ตงนะครับมันก็จะขึ้นข้อมูลมาเนาะอันนี้ผมก็ไปอ่านมานะครับนี่เลย มาดู skin ดีกว่านะครับข้อมูลในส่วนของร่างเทพเนี่ยผมไม่ค่อยรู้นะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับนี่เลยเป็นไงร่างเทพก็จะเป็นเหมือนกับอียิปต์โบราณเฉยเลยเออ นี่ครับเออผมลืมให้ดูร่างในส่วนของร่างคาร์เอสนะครับร่างแบบ นี่นะครับ ปึ๊บ โอ้โห เป็นฮาโลวีนนะครับผมนี่ <laughs> ขี่ไม้กระทาเป็นไง โอ้โห ร่างนี้ผมก็แบบชอบมากเลยนะครับสำหรับปี๋ปี่ตงเนี่ยเรียกได้ว่า ชอบมากกว่าหลงหลงด้วยซ้ำนะแต่ว่าหลงหลงเนี่ยก็คือเมนนะครับเนี่ยหลงหลง หลงหลงในเกมนี้มันไม่ค่อยแบบว่าสวยงามเท่าไหร่นะแต่ว่ามีคลาสเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นคลาส เอส พี เนี่ยเรียกว่าสวยสวยขึ้นกว่าเดิมชอบมากครับแต่ว่ามาเจอปี๋ปี่ตง โอ้โหเจอปี๋ปี่ตงในเมะเข้าไปเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าแบบ เอาไปเลยครับทั้งหัวใจนะครับสำหรับในส่วนของเจ๊ตงของเรานะโอ้โหแบบ เรียกได้ว่าสวยงามจริงๆครับไม่มีอะไรจะพูดเนาะในส่วนของเกมถังซาน สาม ดี นะครับสำหรับปี๋ปี่ตงเนี่ยผมก็รอคอยอยู่นะผมเนี่ยกลับมาเล่นครั้งเนี้ยถังซาน สาม ดี มาเล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ยผมกะว่าจะรอปี๋ปี่ตงไงแต่ว่าตอนนี้ก็สุ่มพี่เสือไปก็รอ รออยู่รอเก็บใบสุ่มรออยู่รอสุ่มนางนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปสุ่มแบบ จุใจแน่นอนครับผมเนาะสำหรับปี๋ปี่ตงนะครับผมเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามถังซานเนาะแล้วก็อยากบอกเล่าประสบการณ์ที่ผมดูบอกเล่าเรื่องราวที่ผมดูนะครับผมเนาะถ้าผิดพลาดไงต้องขออภัยจริงๆนะครับผมเนาะเพราะว่าไม่ใช่แฟนนิยายไงชอบดูเมะแล้วก็ฟังสปอยมาบ้างนิดหน่อยนะครับผมเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ